สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการแชร์สินค้าไปที่ Facebook Marketplace นะครับ โดยใช้ตัวอย่างการแชร์ แมสนะครับ หรือว่าผ้าปิดจมูกนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อนๆดูนะครับว่า พยายามใช้คำเลี่ยงนะครับ อย่างเช่น อย่าใช้คำว่าหน้ากากอนามัย อย่าใช้คำว่าแมสอย่าใช้คำว่าโควิดหรือคำที่มันเป็นเกี่ยวกับการทางศัพท์ทางการแพทย์พวกนี้จะโดนเฟซ บล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเลี่ยงคำหรือว่าใช้รูปที่ทางทีมงานเขาทำมาให้ก็ได้นะครับ เป็นตัวอย่างก็คือแอดก็ได้แคปในส่วนที่มันเป็นส่วนเกินออกไปแล้ว เหลือเฉพาะรูปภาพที่สวยๆนะครับ สามารถนำมาแชร์หรือว่าโพสต์ใน Facebook Marketplace ของเราได้เลยนะครับ เพื่อนๆเปิดเข้าไปใน Facebook ตัวเองนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ ดูข้างบนนะครับ ข้างบนสุดเลย นะครับ ก็จะมี เป็นรูปร้านค้าเห็นไหมครับ เป็นรูปร้านค้าเรากดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ชิน เป็นรูปร้านค้าตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ดูคำว่าขายนะครับ อยู่ใต้คำว่า Marketplace นะครับ กดคำว่าขาย เลือกคำว่าสินค้านะครับ ตรง pop up ที่ขึ้นมาใหม่ ทีนี้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ เพิ่มรูปเข้าไป รูปที่เราเซฟไว้ในเครื่องเรานะครับ กดปุ๊บ กดถัดไปนะครับ รูปก็จะขึ้นมาละ ทีนี้เราก็ใส่ชื่อสินค้าไม่ต้องใส่แบบตรงๆนะครับ เราใส่แบบ เห็นไหมฮะด่วน นะ ก่อนหมด นะครับ อาจจะใส่เครื่องหมายตกใจหน่อยก็ได้นะครับเหมือนทำตามลองดูนะครับ ด่วนก่อนหมดนะครับ ราคาก็คือ 80 บาทนะครับ หมวดหมู่ก็คงจะเป็นในส่วนของสุขภาพ เรากดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาคำว่า สุขภาพนะครับเราจะไปให้เร็วเลยเพราะเรามีเวลาสุขภาพและความงามนะครับ กดเลือกนะครับ สภาพก็คือใหม่นะครับ ของใครเป็นภาษาอังกฤษก็ไปปรับเป็นภาษาไทยนะครับ เพิ่มตัวเลือกอื่นไม่ต้องนะครับ โอเค ในส่วนคำอธิบายก็ เราเลือกไปเลยก็ไม่มีอะไรมาก ก็ หน้ากาก อนามัย หรือเราใส่คำว่าด่วนเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงลูกค้าก็จะทักเรามาอยู่ดี ด่วน ก่อน หมด อันนี้มันจะเป็นคำขาดด้วยนะ คือเป็นคำที่กระตุ้นให้เกิดการซื้อนะครับ ด่วนก่อนหมด ราคา ถูก กว่า ที่อื่น เพียง80 บาทเท่านั้น 80 บาท เท่านั้น อันนี้ใครจะใส่ ที่ ดีๆกว่านี้ก็ได้นะครับ ด่วนก่อนหมด ราคาถูกที่สุดก็ได้นะ ราคาถูกที่สุด ราคาถูกที่สุด 50 ชิ้น เพียง 80 บาทเท่านั้น แค่นี้นะครับแค่นี้พอ นะครับกดตรงนี้หน่อย ก็กดถัดไป นะครับทีนี้เราก็เลือกว่าเราจะแชร์ไปที่กลุ่มไหนได้บ้างนะครับ นี่ แชร์ไปที่กลุ่มไหนได้บ้างเราก็เลือกนะครับเลือก พอเลือกให้ครบนะครับเลือกครบ20กลุ่มแล้วเราก็กดแชร์ก็เป็นอันว่าเสร็จ นะครับคลิปนี้อาจจะ เสร็จก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้ายเวลาเราจำกัดแค่5นาทีไม่รู้จะทันไหม16 17ลุ้นมากเลย18นะครับเราแชร์ได้ทุกกลุ่มครับที่เขาไม่บล็อกเราครบ20แล้วเรากดเผยแพร่นะครับ ปุ๊บ เท่านี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเป็นการแชร์สินค้าลงใน Facebook Marketplace นะครับขอให้ทุกคนรวยเฮงๆปังๆนะครับแชร์รัวๆนะครับรับเงินทุกวันรวยๆไปด้วยกันนะครับ